เห็นแค่ตัวเดียวนะ
ตายนะ
ตายปะ
ตายดิเพราะว่ายิงโดนอย่างนั้นนี่เต็มเลย
อีไงยังไม่ตายอยู่เนี่ยอยู่นี่
พี่นี่ไง ข้ามน้ำวิธนู
มีตัวไหนยิงมาอีกวะ
เลือดไหลอะพี่
ตายยังตายยัง
น้ำอยู่พี่ตัวนึงยัง
โดนอีก ตาย
สองไหน
เยี่ยมยากละ
เดี๋ยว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 
ทิ้งเลยนะ
ไล่ไล่ไล่
อะไร
ตั้งหลังเอามา
อุ้ยอุ้ย หลังบอยพี่
ตั้งหลังเข้ามาตั้งหลังเข้ามา
อันหนึ่ง
ฟังฟังนี่มีเสียง
โอ้โดนยัดเลย
ดิมเข้ามาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำกำ
ไม่เข้าบอยไม่เข้านะพี่
ลูกสอง
พี่ไปตรงพี่แล้วตรงพี่แล้ว
อยู่ฝั่งหลังแล้ว
หนึ่งตายหนึ่ง
ตายปะ สวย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 
ตายตาย อุ้ยบอลฟันสวนพี่ ลงมา
ตาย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 
สวย ฟันอยู่พี่เอ้ยโอ้โห
ธนูไม่ตายได้ไงวะ
พี่ดู
หลังขวานุกหลังขวาหลังขวา
ชุบอยู่ตรงขวาชุบอยู่ตรงขวาขวาเยอะขวาเยอะ ไม่โดนเลยเจอต้นไม้บังมองไม่เห็น ไม้บังผมอะ
ขบวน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 
กำกำกำปั๊มยาอยู่
หนึ่งตาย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 หนึ่ง
ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่แป๊บปั๊มยาอยู่แป๊บ
ยาปั๊มยาแป๊บนึง ซากบนซากตัวนึง เหี้ยระเบิด ตาย
ลูกมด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 ลูกลูกมด
ตายหนึ่ง กูแดงกูแดงมีคนมีคนกูแดงกูแดง กูแดงนะเนี่ยบอยเรามาเดี๋ยวจะได้ยินเสียงเลย เนี่ยมันล้อมอยู่เนี่ย
ฟังขวาอย่าฟังขวาอย่าฟังขวา
เจ็บ มันหลุดเหรอทำไมมันวิ่งเบี้ยวงั้นวะ
สองหน้าผม ตายสองตายสองตาย
เหลือตัวนึงเจ็บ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  ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ไปดูเราไปข้างหน้าละ
หน้ากูหน้ากูหน้ากูตายตายตาย
ร้อยอยู่ตรงนี้เลยข้างหน้าเลย
ตายเอาหน้าเรา
ตายหนึ่ง
มันนอนตายอยู่นั่นน่ะโดนเรา
ตัวขวาตัวขวาตัว
ระเบิดเปิดนะ
เหี้ยหงายกัน
ตาย ทุบเลย ตีหนึ่งเหรอทำไมอยู่ไกลยังวะ
ตีจะไปดิ
เอออีกตีหนึ่ง
ตียังอยู่ในบ้านอยู่เลย
เอออีกตีหนึ่งตีนอกตีนอก ตรงหลังกอฟางเลย ตรงที่มากันหลังกอฟางตรงนี้ โดน ตายปะ
เดี๋ยวโดนไป
เหมือนตายว่ะเหมือนตายนะไม่แน่ใจ ชุบแล้วว่ะ
เราด้วยพี่
ตรงหลัง
เจ็บเจ็บปั๊มเลยครับ
ตาย หนึ่ง